วันนี้เมด้าใส่ถุงเท้าเองก่อนไปโรงเรียน อือฮึ
มันมีมาหลับไม่ได้ตอนเย็น
ใช่ มัมมี่จะไปรับเมด้าตอนเย็นนะคะ อืม โห ใส่ได้ข้างนึงแล้ว ใส่อีกข้างนึง อืม กางออก ใช่ แบบนั้นแหละ กางเยอะๆ อืม ไหนลองดูสิ พยายามดู ใกล้ได้แล้ว อืม ข้างนั้นได้แล้ว เหลือข้างนี้ใช่ไหมคะ อืม เก่งมาก ความพยายามของเมด้า เก่งมากเลยค่ะ อืม เอาใส่ตรงนิ้วก้อยนั้นใส่เข้าไป
ไม่ได้ไปใส่ถุงเท้า
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ไปใส่ถุงเท้าก่อนไปโรงเรียน
อืม ใช่ค่ะ เก่งมาก หม่ามีก็ใส่เสร็จแล้วค่ะ อืม ข้างซ้ายเมด้าใส่เองใช่ไหมคะ อืม โอ้โห <laughs> ให้หม่ามีช่วยไหมข้างนี้
ไม่
เอา เอาปิ้น เอาสลับตรงนี้ออกก่อน มันผิดด้าน นี่ อ่ะ อ่า นี่ อ่ะ ใส่ อ่ากว้างๆ ใส่ ปึ๊บ อ่า อ่ากว้างๆเลย แล้วเอาเท้าใส่เข้าไป อ่ะ
คุณครูสอน
อ่า คุณครูสอนใช่ไหม นิ้วก้อยมันใส่ไม่ได้สักทีลูก นี่ เอาตรงนิ้วก้อยนี้ อ่า โอเค ใส่เข้าไป ใส่ส้น ใส่ตรงส้น อืม โอ้ย ว้าว เก่งจังเลย ตบมือ เย
แล้วก็ไปใส่รองเท้า
้ อ่ะ ค่ะ แล้วหนู หนูบอกว่าหนูไปโรงเรียนแล้วนะคะ
หนูไปโรงเรียนแล้วค่ะ
โอเค นี่ เดินช้าๆ นี่ แล้วก็เมด้าใส่รองเท้าเองนะคะ เลือกรองเท้าเองว่าจะใส่อะไร ตอนนี้กำลังเดินไปโรงเรียน นี่ ก็พอสองขวบแล้วเขาก็จะเลือก แต่วันนี้จะใส่รองเท้าคู่นี้ วันนี้จะใส่กางเกง ใส่เสื้อตัวนี้ เริ่มที่จะมีความคิดเป็นของตัวเอง เริ่มที่จะเป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ วันนี้เมด้าใส่ถุงเท้าเองเก่งจัง ตอนนี้นะคะ เมด้าก็ถอดถุงเท้าเองได้ ถอดเสื้อผ้าเองได้ แล้ว ใส่ถุงเท้าเองก็ได้แล้วด้วย เก่งมากเลย อันนี้ก็กำลังเดินไปส่งเมด้าที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็อยากสะพายกระเป๋าเอง ไหนโชว์กระเป๋าหน่อย เดินไปข้างหน้าค่ะ เดินไปข้างหน้า เดินไป เดี๋ยวมามิถ่ายข้างหลัง เออ กระเป๋าเมด้าเป็นรูปอะไรไหนโชว์หน่อย นี่เป็นรูปเสือสาวใช่ไหมคะ นี่ เสือสาว ไป เดินไปค่ะ มามิไปส่งโรงเรียน โอเค